สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์อีกครั้งนะครับ เย่ อ่าคลิป Overglow นะก็จริงๆ อันนี้เป็นเวอร์สองนะครับ คุณพ่อทำทำไปแล้วที่หนึ่งแล้วก็ เฮ้ยมานั่งฟังแล้วตักสมกึกสมกักไม่ถูกใจแบบ มันมันตอนนั้นมันมีเล่นผิดนิดหน่อยก็เลยเอ๊ะ ทำใหม่ดีกว่าจะได้กลัวคนเล่นผิดกลัวแบบเข้าใจผิดนะ เพราะว่าปกติก็ก็ผิดบ้างเป็นบางครั้งก็ต้องขออภัยด้วยก็ ทางให้ดีทางที่ดีก็พยายามดูตรง description นะครับ คุณพ่อมีอะไรจะอัปเดตให้หรือปักหมุดในคอมเมนต์นะครับ ถ้ามีน้องๆมาช่วยแก้ให้ก็จะอยู่ในปักหมุดนะครับ โอเค มา อันนี้ก็จะเป็น clan อ่ะเป็นสายที่สี่ของ Bang Dream เนาะที่คุณพ่อทำก็จะเป็น Afterglow Afterglow จริงๆ ต้องพูดว่าตอนที่อ่าน skill ตอนที่ไปดู skill แยกใบแบบอู้ ไม่ชอบเลย skill ดูใช้ยากดูต้อง rest คนนั้นคนนั้น rest คนนี้คนนี้คนนั้นคนนั้นคนนี้แล้วก็ใช้เพลงมันลุกอู้แล้วมันจะดีเหรอ มันโดน rest ทั้งสนามแล้วอย่างงู้นอย่างนี้กับ คิดเยอะคิดแยะคิดสละตะนะครับว่าเออจะไหวไหม ซึ่งมาลองเล่นจริงๆ เฮ้ย มันมันไหวแฮะ มันมันดีกว่าที่ที่อ่าน skill ตอนแรกแบบเยอะมากๆนะฮะ ก็มาลองดูมาลองทำความเข้าใจกับ deck นี้ดูนะครับ ตัวเริ่มก็จะเป็น Bang Dream อีกสายหนึ่งก็จริงๆก็มีแค่พาสเทลสายเดียวที่ค่อนข้างจะแนะนำว่า fix ตัวเริ่มที่เหลือก็ไม่ได้ fix เท่าไหร่นะครับ ก็จะใส่ใครก็ได้เป็นตัวเริ่มไม่ได้ซีเรียสเนาะแต่ก็ Afterglow นะก็ต้องเป็นรันนะครับ น้องปอยแดงแสลงใจคนสวยนะฮะ ก็พลัง แปดพัน ไม่ใช่พลัง หกพัน shield หมื่นก็มันใช้อยู่แล้วเนาะ skill เมื่อถูก ride ทับ จั่วหนึ่งแล้วก็ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าได้ quick shield ขึ้นมือนะครับ ก็มาตรฐานตัวเริ่มภาค V ทั่วไป แต่ว่าตัวหลักนี่สิ นี่ ตัวหลักก็ยังเป็นรันเหมือนเดิมนะครับ เป็นรันเกรดสามพลังหมื่นสามมี force นะครับ อ่า active Vanguard once per turn จับ rest rear เราสองใบ ชี้ unit ตามจำนวนที่ rest สองตัวบวกตัวละหมื่น อ่ามันมี คิว แอนด์ เอ ถามในไทยแวนว่า ถ้าสมมติเรา rest สองตัวแล้วเราจิ้มตัวเดียว สองหมื่น ได้ไหม ไม่ได้นะครับ มันต้องจิ้มสองตัวนะให้ตัวละหมื่นนะครับ อีก skill หนึ่งก็ถ้า turn นี้ไม่เคยเล่นเพลงมาก่อน counter blast หนึ่งเล่นเพลง Afterglow จากกองหรือจาก drop หนึ่งใบนะฮะ ก็ skill พื้นฐานของ ของสาย Bang Dream ที่สามารถหาเพลงมาเล่นได้แต่ skill บนก็คือจับ rest เพื่อนเป็นจุดเริ่มของ combo ใน deck นี้นั่นเองนะฮะ deck นี้ก็จะใส่เพลงไว้อยู่ห้าใบเช่นเดิม มีอยู่สรุปไปมาสรุปมีแค่ อ่ามีแค่ Happy Hello ที่คุณพ่อใส่เพลงหกนะที่เหลือคุณพ่อใส่เพลงห้าทุก deck เลยเพราะว่ามัน เออหลายๆ deck หลายๆเพลง คุณพ่อคิดว่ามัน มันใส่เยอะไปมันก็เท่านั้นอ่ะ มันไม่ได้ใช้อ่ะ มันใช้แค่สองเพลงก็เหลือแล้วแล้วเสร็จแล้ว ถ้าใส่เยอะไปมันก็ไม่มันก็เปลืองมันขึ้นมือมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ มันต้องเอามาเล่นอย่างเดียวถ้าแบบขึ้นมือเยอะไปก็ก็แย่แล้วแต่ว่าเกรดสามมันสามารถหาเพลงได้ไงก็ลดลงมาเหลือเท่านี้นะครับ ก็จะใส่เพลงเกรดสามสองใบเกงเกรดสองสองเอ้ยเกรดสามสองใบเพลงเกรดสองสามใบนะครับ ก็ มาที่เพลงหลักก่อนใส่ไว้สามใบนะเพราะว่ามันเป็นที่ค่อนข้างจะดีและใช้ได้ตั้งแต่เกรดสองก็จะเป็น Scarlet Sky นะครับ เพลงหลักนั่นเองนะ ก็ auto rear guard เมื่อลงสนาม ถ้า Vanguard เราติด Afterglow ค้นหา unit ที่เป็น Afterglow ที่ชื่อไม่เหมือนในช่อง van และช่อง rear หนึ่งใบขึ้นมือฟรีๆ แล้วก็สับกองด้วย อีก skill หนึ่งเมื่อเข้า Battle Phase นะครับ ก็ลุก rear เราสองใบ เก่ง เก่งมากๆ สามารถเอามา support กับ skill run skill rear เกรดสองได้ สามารถหาเพื่อนที่ยังขาดไปได้ เพื่อที่จะ set up ไปสู่ turn ต่อไปที่เราจะเล่นเพลง เพลงปิดหรือเพลงที่ทำให้ buff พลังของ deck นะ ก็จะเป็น On Your Mark นะครับ เป็นเพลงเกรดสามใส่ไว้สองใบนะ auto rear guard once per turn ถ้า Vanguard เราติดชื่อ run โจมตี คุณสามารถ stand อาโมกะ แล้วก็ฮิบาริ แล้วก็โทโมเอะ แล้วก็สุกุมิ อย่างคนละหนึ่งใบ ถ้า stand ได้ทั้งสี่ตัวเลยจะได้ Imaginary Gift Force สอง สองใบ ลงช่องไหนก็ได้ เก่ง แต่ว่าเหมือนกับ Popping ต้องมีเพื่อนครบสนาม แล้วก็เพื่อนต้องนอนด้วยสำคัญคือเพื่อนต้องนอนทุกคนด้วย เพราะฉะนั้น เป็นเพลงที่ดี แต่ค่อนข้างจะ set up เยอะนะครับ ก็ได้ใส่ไว้สองใบมันมันไม่ได้มีโอกาสแบบใช้เยอะขนาดเพลง Scarlet Sky เนาะอ่าเกรดสองโมกะนะครับ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะสำคัญกับ deck มากๆ พลังหมื่น shield ห้าพัน continue ในช่อง rear guard และก็ช่อง guardian Afterglow ของของคุณทุกใบในช่อง guardian จะบวก shield ห้าพัน แค่โมกะอยู่บนสนามอย่างนี้ แล้วเอาโมกะอีกใบหนึ่งไปการ์ดก็จะมี shield ห้าพันเป็น shield หมื่นแล้วก็โมกะในช่องการ์ดบวกอีกห้าพันเป็น shield หมื่นห้าหรือถ้ามีโมกะอยู่สองใบอย่างนี้ แล้วคุณเอาอะไรก็ได้มาช่วยการ์ดปุ๊บ shield บวกห้าบวกห้าบวกห้าเป็น shield หมื่นจากเกรดสามได้ฉุกเฉินก็เอามาการ์ดได้ ก็เป็นคนที่ช่วย support ในการรับขารับได้ค่อนข้างจะดีมากๆนะฮะ อีก skill หนึ่ง Active rear guard once per turn soul blast หนึ่งจับ rest rear guard เราหนึ่งใบ unit ติด afterglow ทุกใบเราจะบวกห้าพันได้ทั้งขาบุกและขาโจมตีและขาป้องกันนะแบบโคตรดีนะฮะ ก็แนะนำว่าต้องใส่สี่ยังไงต้องใส่สี่เลย deck นี้จะเหมือนกับ Popping ตรงที่ค่อนข้างจะต้องใส่เพื่อนสี่ใบเยอะ เกือบทุกคนทุกคนเลยต้องใส่สี่นะพวกในวงอ่ะใส่สี่ทุกคนเลยนะฮะฮิบารินะครับ ก็ยังเป็น เอส เอส อาร์ อยู่คือวงนี้ เอส เอส อาร์ รักคุณพ่อเลยเกินออกสองใบเลยนะ เกรดสองพลังหมื่นนะครับ shield ห้าพัน Continue rear guard ถ้าคุณมี Afterglow บนช่อง rear guard สี่ใบหรือมากกว่า การ์ดทั้งหมดจะไม่ถูกเลือกด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง คู่แข่งจะไม่สามารถจับชี้และยิงได้ เลือกยิงเลือกล็อกเลือกบายไม่ได้ แต่ว่าถ้าเขาไม่เลือกก็โดนอยู่ดีนะครับ ไม่ถูกเลือกแต่ว่า อ่าคือก็เหมือน resist อะไม่ถูกจิ้ม retire ตัวนี้ครับไม่ได้ retire ตัวนี้ครับไม่ได้ แต่ว่าตีหน้าหมดเลยครับ อันเนี้ยได้ หรือยิง ยิงคอลัมน์ทั้งคอลัมน์ก็ได้ แต่ว่า อ่าไม่สามารถจิ้มตัวได้เนาะอีก skill หนึ่ง active rear guard เป็น turn นะครับ counter blast หนึ่งจับ rear guard ของเรา rest หนึ่งใบจั่วคืนหนึ่งก็ก็โอเคก็ช่วยมาใช้ blast หน่อยนะฮะ มาเป็นตัวช่วยใช้ blast ใส่ run เกรด สองไว้อีกสี่ใบเนาะ ก็เป็น run เกรดสองพลังหมื่น shield ห้าพัน auto van rear เมื่อลงสนาม แสดง top deck ของเราหนึ่งใบ ถ้าเป็น afterglow ยกขึ้นมือนะครับ โคตรดีนะก็ บวกมือหนึ่งนะฮะ ถ้าเป็น cri เป็นจั่วเป็น heal ก็แปะไว้ที่เดิมก็การันตี cri ไปอีกก็คือ ถ้าไม่เจอถ้าไม่ได้ขึ้นมือก็คือการันตี trigger แต่ฝั่งตรงข้ามเห็นนะ ก็กัดยากอยู่ดี เห็นแล้วไง เห็นแล้วก็กัดยากอยู่ดี มาที่ลายเกตหนึ่ง ลายเกตหนึ่งก็จะใส่ซึกุมิไว้สี่ใบนะครับแปดพัน shield หมื่น auto rear guard once per turn เมื่อถูก rest ด้วยความสามารถของการ์ด Afterglow ใบอื่นสามารถลุกได้ skill rear guard auto once per turn skill นี้ตอนนี้จะใช้ไม่บังคับใช้แล้ว คุณจะไม่ใช้ก็ได้ มันจะเหมือนกับ skill อ่า มันก็จะเหมือนกับ skill เออมันก็ skill ไอ auto rear guard per turn ดีกว่า คุณสามารถจับ rest ครับ ไม่กด skill ให้ลุกครับ เพื่อคุณสามารถไปงัดลุกจากที่ไหนก็ได้มาทีหลัง แล้วคุณสามารถจับ rest และลุกได้อีกครั้งหนึ่งเพราะกด skill ทีหลังได้ก็เหมือนกับเทอร์เอสเซภาค G ที่คุณพ่ออธิบายไปมากๆหลายๆรอบนะก็ เหมือนกัน ก็ถ้าคุณอยากจะเล่นเพลงเกรดสาม สกุมิก็จะต้องไม่ลุก ก็จะถูกจับ rest และไม่ลุก ไปนั่นเองนะฮะ เพื่อที่จะลุกจาก skill ของเพลงอ่า on your mark ได้เนาะ ชุบ อ่ะ ใส่โทโมเอะไว้สี่ใบก็แน่นอนนะอย่างที่บอกนะครับ deck นี้ใส่หน้าละสี่หมดเลย พลังแบบพัน shield หมื่น auto rear guard once per turn เมื่ออยู่ในนี้ถูกจับ rest ด้วยความสามารถของหรือค่า cost ของ afterglow อ่าชี้ van หนึ่งคนบวกห้าพันใช่ไหม อ่าชี้ van หนึ่งคนบวกห้าพันถ้า van คู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า สามารถ counter blast หนึ่งบวก van หนึ่งคีได้ก็อยู่ที่โอกาสและถ้าท้ายเกมเขายืนสี่ dam อย่างเงี้ยมันตรงข้ามยืนสี่แล้วแบบ มือเขาหน้าโดนตีแตกได้ใน turn นี้เลยแบบคุณสามารถกดบวกสอง force แล้วตีแตกได้เลย ก็อาจจะบวกสอง force ไปงัด van เลยก็ได้ หรือ force van force ข้างก็ได้ แล้ว van ตีออกที่สี่หมื่นสามหรือสามหมื่นแปดก็ แล้วเขาน่าจะกาดไม่ไหวแล้วเผื่อเช็ค trigger ได้อะไรอีกนะก็ แล้วแต่โอกาสเป็น skill ที่ดีนะครับ แล้วก็เกรดหนึ่งใบสุดท้าย ก็จะเป็น run เกรดหนึ่งนั่นเองก็ใส่สี่ใบเหมือนเดิมก็ถ้าอยากจะลด run เกรดหนึ่งเล่นใส่โยโรเพลงเกรดหนึ่งขึ้นมาก็ ลด run อันนี้ออกก็ได้ ไปใส่ โยโรเกรดหนึ่งเพิ่ม ถ้าอยากคนใส่แต่ว่า เฮ้ อถ้าใส่โยโร่คุณพ่อคิดว่าไปใส่เป็นกาเลสกายคุ้มกว่าได้ลูกสองแล้วก็หาคาร์ดขึ้นมือด้วยโยโร่มันอย่างมากก็ใช้ตอนเกตหนึ่งอะแล้วตอนเกตหนึ่งมัน มันไม่มีตัวที่จับ rest เพื่อนได้เลยอะก็เลยไม่ค่อยคุ้มที่จะใส่เนาะ อ่าพลังพันชิวหมื่นนะครับ auto van rear เมื่อลงสนาม เปิด top deck อ่าไม่ใช่ เมื่อลงสนามจั่วหนึ่งแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับ ความสามารถชิ้นนี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะฮะ trigger อันนี้คุณพ่อขอพูดก่อนนะครับว่า อ่า คุณพ่อใส่อันเนี้ยเพื่อว่า อันนี้คือดอ พี จี นะ คุณพ่อจะเล่นกับลูกเล่นกับเพื่อนแบบ บอกเขาไว้ก่อนว่าอันเออผมขอเปลี่ยนใบเนี้ยเป็นดอ พี จี นะครับ เพราะว่า จริงๆ คุณพ่อก็มีดอ พี จี ใช่ไหมอย่างที่เห็นนะมีอยู่สามชุด ที่เป็นโคนันสามชุด แล้วก็ bang dream ชุดหนึ่งก็ คือตอนนี้คุณพ่อลอง deck แล้วขี้เกียจจะแบบว่าเดี๋ยวเปลี่ยน deck นี้เป็น deck นั้น แล้วมันเอาเข้าเอาออกมันยุ่งยาก เวลาแล้วก็น้องๆหลายๆคนที่แบบไปหารับมาแล้ว มันไม่มีดอ พี จี มาให้แล้วคุณแบบโอ้โหดอ พี จี bang dream ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วอะราคาก็แพงแล้วเนาะดอ พี จี โคนันก็หายากแล้วก็ เล่นเล่นกับเพื่อนอะผมไม่ได้ไปแข่งผมอยากลองเล่นกับเพื่อนเฉยๆอะก็ลองเอาดออะไรก็ได้ ดอโคนัน ดอรอยัลพาลาดินอะไรมาก็ใส่ไว้แล้วก็บอกเพื่อนว่าอ่ะขอแทนเป็นดอ พี จี นะครับ ห้าม มันไม่สามารถทำอย่างเงี้ยในงานแข่งใหญ่แน่นอนไม่ได้อยู่แล้ว งานแข่งร้านก็ไม่ได้นะฮะ ไม่ทำนะ อันนี้คือแค่เอามาลองกับเพื่อนลอง deck เฉยๆนะครับ ก็ บอกเขาและถ้าสมมติคุณเป็นเล่นใน Discord แล้วคุณบอกอ่ะนี่ครับพี่ครับผมผมไม่มีดอ พี จี ผมขอใช้ตัวเนี้ยแทนดอ พี จี ได้ไหม ถ้าฝั่งตรงข้ามบอกว่าไม่ได้ ก็อย่าไปงองแงว่าทำไมอ่ะคุณช่องคุณพ่อบอกว่าได้ อ่า อยู่ที่ฝั่งตรงข้ามแล้ว ฝั่งตรงข้ามบอกโหผมก็เล่น bang dream เหมือนกัน ผมไปซื้อดอ พี จี มาใบละสามร้อยสองร้อยอย่างเงี้ย ผมไม่ให้ผมให้คุณแทนครับอ่ะก็ไม่ผิดฝั่งตรงข้ามก็ไม่ผิด เพราะว่า มัน เขาก็ต้องเสียเงินซื้อมานะแบบใจเขาใจเราเนาะก็ถ้าเขาไม่ให้คุณก็ยอมโอเคครับงั้นอันนี้เป็นดอธรรมดาละกัน ก็ใส่เป็นโคนันไว้ จะได้ไม่มีปัญหานะก็เป็นดอห้าถ้าได้ถ้าเขายอมเป็นให้ใช้เป็นแทนดอ พี จี ได้ก็ใช้แทนนะครับ พยายามใส่หน้าที่ไม่เหมือน bang dream จะได้ดูง่ายเนาะ ก็ deck นี้จะใส่ไว้ดอ พี จี สี่นะครับ แล้วก็ดอธรรมดาหนึ่งนะ แล้วก็จะใส่ cri เจ็ดนะครับ ก็จะคล้ายๆกับป๊อปปิ้นที่เน้น cri เยอะเนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับ bang dream สามารถใส่ของโคนันได้นะ ก็ใส่ cri โคนันเสริมเข้ามาได้เพราะว่า cri หมดแล้วนะฮะ cri bang dream ทั้ง ทั้ง อาร์ เอ เอช ทั้ง Afterglow ทั้ง clan อื่นสายอื่นก็เกลี้ยงเลยนะฮะ แล้วก็ฮิวสี่ใบเนาะ โอเค วิธีเล่น deck นี้ก็อย่างที่บอกนะ ดู skill หูคุณพ่อ แค่ฟังคุณพ่อฟังฟังคุณพ่อมาก็ยากแล้วอะเวียนหัวแล้ว ดูวิธีเล่นจะไม่ค่อยจะไม่จะไม่ยากจะเข้าใจได้นะครับอ่ะ ให้ดี bang dream ทั้งหมดทุกทั้งทุกทุกสายก็จะ ride ตรงจะถูกจะดีที่สุดก็ ride ปุ๊บจั่วหนึ่งจากตัวเริ่มแล้วก็จั่วหนึ่งจาก run แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ ก็จะได้มือบวกหนึ่งแล้วก็ ride สองก็ให้ดีก็ ride เป็นรันนี่แหละ แล้วก็เปิด top ถ้าเป็น afterglow ก็ขึ้นมือ ถ้าไม่ใช่ afterglow ก็ เนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย trigger ต่อให้ trigger ride afterglow แต่ว่ามันไม่ติดเผ่า afterglow ก็คือไม่ใช่นะครับ ก็ถ้าเปิดได้ heal ก็คือแปะ top ไว้ เนี่ย ถ้าเป็น afterglow มันก็จะเขียนว่า afterglow เลยที่เผ่าเนาะ ถ้าเห็นนั้นนะ เนี่ย โอเค ก็ไม่มีอะไร ก็เล่นเลยได้ไหม ตอนนี้ถ้ามือคุณอยู่ที่มือคุณแล้ว ถ้าเพลง ถ้าไอ้ Scarlet Sky เนี่ยอยู่บนมือปุ๊บ แล้วคุณมีอย่างดีๆหน่อย ก็มีอย่างโมกะกับโมกะสักใบหนึ่งแล้วก็ฮิบาริสักใบหนึ่งแค่นี้พอจบเลย ถ้ามีสามสามใบนี้อยู่บนมือ ก็จบหรือ หรือคุณมีแค่โมกะหรือฮิบาริคนเดียวก็ได้ และที่เหลืออาจจะเป็นอาจจะเป็นรันเกตสองก็ได้ หรืออาจจะเป็นใครก็ได้ในสนามอ่ะ ให้มันมีอยู่ก็พอ ให้ดีก็เป็นโมกะอาจจะดีที่สุด เพราะว่ามันใช้ง่ายนะไอ้อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ได้ ก็กด skill soul blast หนึ่ง rest ห้าพันห้าพันห้าพันแล้วคุณก็เล่นเพลง เล่นเพลงปุ๊บคุณก็ไปหาอะไรก็ได้ที่มือขาดขึ้นมา คุณหาฮิบาริหาอ่าเกตหนึ่งอีกสองคนก็ได้ หรือหาเกตสามขึ้นมือก็ยังได้ แล้วก็อาจหรืออาจจะมีถ้ามีโมมีโมกะอีกก็กดโมกะอีกตัวหนึ่งก็ได้มีโมกะมาลงอีกตัวหนึ่งก็จับจับ rest ตัวหลัง soul blast หนึ่งจับ rest แต่ว่าบัตโซโซหมดเลยนะ ก็บวกห้าพันห้าพันห้าพันแล้วก็เข้า battle phase skill ลุกบวกอ่า skill ลุกแค่เนี้ยก็สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นเวลาป้องกันก็เอารันเนี่ยมาป้องกัน ป้องกันปุ๊บห้าพัน shield ห้าพันเป็น shield สองอาหมื่นห้ารัน intercept หมื่นห้าอันนี้มากาด intercept อีกคนนึงก็เซฟอยู่ที่หมื่นห้าเหมือนกัน เพราะว่า skill เกิดในช่อง guardian ด้วย แค่นี้เพลงก็ระเบิดทิ้งไปเนาะจบ turn ขึ้น turn สามก็มีวิธีเล่นอยู่แค่สองแบบตอนนี้ก็ force deck นี้ดีตรงที่คุณสามารถเล่น force หนึ่งหรือ force สองก็ได้ เล่น force ไหนก็ได้ อยู่ที่ว่ามือและฝั่งฝั่งตรงข้ามคุณฝั่งตรงข้ามเขาโดนคุณอัด cri ถล่มอย่างเงี้ยสามเลนเมื่อกี้แล้ว van ได้ cri อาจจะยืนเส้นเส้นสี่เลย ถ้ายืนเส้นสี่ปุ๊บ คุณพ่อแนะนำว่าใช้ force สองไปเลย ถ้าเขายืนเส้นสี่นะกาดหน้ามืดอะแต่ถ้าเขายืนอยู่เส้นสักเส้นสามเส้นสองสอง dam สาม dam อย่างเงี้ยใช้ force หนึ่งไล่ตีเลยก็ได้ ก็แล้วแต่โอกาส อันนี้ก็เล่นใน force หนึ่งแล้วกัน ก็อาจจะให้ให้ van ก็ได้ หรือให้ข้างอันนี้ได้หมดเลยนะ แล้วก็ดันโมกะขึ้นมา มีสองคราวนี้ก็จะมีสองสองสองเหตุผลที่จะเล่นแหละ ว่าคุณจะเล่นเพลงเกรดสามหรือเพลงเกรดสองเพลงเกรดสามจะเล่นเมื่อ ถ้าสมมติมือคุณเนี่ย นอกจากโมกะและอีกที่เหลือเนี่ย คุณมีของครบเลย มีของครบก็คือมีเกรดหนึ่งสองโคดมีอ่าฮิบาริ มุสกิฮิบาริ เนี่ยมีครบมีครบทุกคนอย่างเงี้ย มือคุณมีครบทุกคนเพลงไม่ต้องมีก็ได้ ขอแค่มีแค่เนี้ย จาก turn ที่แล้วที่คุณไปหาเพิ่มขึ้นมาบนมือก็ได้ ถ้าคุณมีครบปุ๊บ คุณพ่อแนะนำว่าให้เล่น on your mark ไปเลย แล้วถ้าเขาขึ้นสี่ dam แล้วอย่างที่บอกนะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเขาขึ้นสี่ dam คุณจะได้ force สองทั้งทั้งสามเลนเลย อ่าเอากรณีแรกก่อนละกัน on your mark มันเข้าใจง่ายว่า ว่าไม่มีเอ้ยว่ามันยังไงก็ใช้ได้อยู่แล้ว เอากรณีแรกคือแบบอ่ะสมมติคุณมีของไม่ครบ คุณอาจจะขาดสักหนึ่งคน ขาดใครก็ได้แนะนำว่ากด skill run ไปเลยก็ได้ ถ้าไม่มีบนมือกด skill run เล่น Scarlet Sky ไปเลย แล้วก็หา เนี่ยคุณมือคุณอะขาดใคร มือคุณขาดใคร เอาใบนั้นขึ้นมือ ง่ายๆ แล้วก็แค่นี้คราวนี้คุณก็ลงอาจจะลงแค่ run มาแค่นี้ก็ได้ แล้วคุณก็กด skill run เกตอ่าคุณพ่อเอาลูกเต๋ามาลืม ก็ว่าอยู่ไหมลืมอะไรอ๋อลืมลูกเต๋าเนาะอ่ะคุณกด skill run นี้เลยก็ได้ rest สองคนครับบวกหมื่นบวกหมื่นแล้วก็ถ้าอาจจะมีลงหลังสักคนหนึ่งอาจจะสมมติอ่ะมีมุสกิอยู่หลัง อาจจะลงมุสกิมากด skill ของอ่าโมกะ soul blast หนึ่ง rest มุสกิ ทุกตัวบวกคนละห้าพันห้าพันอันนี้ห้าพันแล้วกัน อันนี้ห้าพันอ่ะ skill ของมุสกิเมื่อถูกจับ rest ด้วยค่า cost ลุก แล้วก็ battle ครับ battle skill เพลงเมื่อขึ้น battle phase ลุกเพื่อนสองคน แล้วก็ van วิ่งเลย ก็ได้ ก็บวกที่ห้าพันเป็นสิบแปดยี่แปดแล้วก็ข้างนี้ อ่ายี่สิบห้าข้างนี้โคตรแรง ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อแรก หรือข้อสองถ้าอย่างที่บอกว่ามือคุณของครบ คุณจะเล่นยังไง คุณก็ลงไปให้หมด อ่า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 โอเค ลงหมดแล้วปุ๊บ blast หนึ่งครับ เล่นเพลง On Your Mark ปั้ง จากกองจาก drop ก็ได้ แล้วคุณก็ไล่ไล่ skill ทีละคนเลย อ่ะ มี soul ด้วยนะ อย่าลืม soul นะ ไล่ skill ทีละคนครับ skill โมกะก่อน soul blast หนึ่ง rest เพื่อนหนึ่งคนครับ บวกห้าพันให้ทุกคนที่เป็น afterglow จบ อ่า skill ของมุสกิไม่กดครับ บอกเขาว่าไม่กด skill มุสกิครับ skill ของฮิบาริ counter blast หนึ่ง rest เพื่อนหนึ่งคน จั่วหนึ่งใบ skill ของรัน rest สองคน บวกให้คนละหมื่น จะบวกใครก็ได้ อ่า อันนี้ van มี force และอาจจะบวกให้ข้างข้างก็ได้ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ทั้งสนามจะบวกห้าพันแล้วก็สองคันนี้จะบวกอีกคนละหนึ่งหมื่น อ่าฮะ แล้วก็ Battle Phase เลยครับ รันตี skill เพลงครับ เมื่อรันโจมตี ถ้าคุณลุกเพื่อนโมกะ ถ้าสามารถลุกโมกะ ฮิบาริ สกุมิ ไม่ใช่สกุมิอยู่นี่ โทโมเอะได้ ถ้าลุกได้ครบสี่ใบ คุณจะได้ Imaginary Gift force สองอัน เมื่อกี้เรากด force หนึ่งมา คุณก็ได้ force หนึ่งอีกสองใบ เสียบ เสียบ หรืออาจจะเสียบ van ก็ได้อะ van ก็จะออกที่สิบแปด ยี่สิบแปด สามแปดหน้ามืด ถ้าขึ้นอันนี้ตั้งแต่ ride ขึ้นเกรดสามตีสามสิบอ่าสามสิบแปดข้างไม่รวมข้างอีก ข้างที่เบาที่สุดจะตีอยู่ที่ยี่สิบยี่สิบแปดสามสิบแปดอันนี้สี่สิบแปดโคตรแรงทุกเลน ซึ่งถ้าเล่นเป็น force สองก็ van ก็จะยืนอยู่ที่ตีอยู่ที่ตีอยู่ที่สิบสิบแปดข้างอันนี้ก็จะตีอยู่ที่ยี่แปดยี่แปดแต่ว่าสองคีย์ทุกเลน ก็แล้วแต่ว่าคุณเล่น force สองที่บอกว่า force สองเล่นตอนไหนเล่นตอนที่ขึ้นสามปุ๊บคุณขึ้นรันได้ คุณดู dam ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามสี่ dam force สองถ้า dam ฝั่งตรงข้ามน้อยกว่าสี่แนะนำว่ายังไงก็ force หนึ่งหรือเชอ่าชัว slow but sure ก็ force หนึ่งไปก็ได้ ก็ประมาณนี้วิธีเล่นของ Afterglow นะครับ ก็ค่อนข้างจะเล่นง่ายอย่างที่เห็นนะมันมันคือ rest มันเล่นอยู่แค่นี้ rest หนึ่งมีอยู่แค่มีอยู่แค่สองกรณีคือของครบไหมของครบก็ก็ลงหมดแล้วก็เล่น on your mark ของไม่ครบก็ให้ดีก็คือมีโมกะหรือฮิบาริอยู่เพื่อจับ rest แล้วก็เล่น Scarlet Sky แล้วก็จับลุกหาของขึ้นมือจบเลยง่าย ก็น่าจะเข้าใจง่ายกับ deck นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่นะมันอ่าน skill แล้วมันดูเหมือนจะยากนะแต่ว่าเล่นจริงๆ ค่อนข้างจะง่ายกว่าที่คิดเยอะนะ ก็ลองเล่นดูได้นะฮะ ลองไปหาดูได้นะ แยก clan แยกสายหรือซื้อสี่กล่องก็ครบพอดีนะครับ ก็เหมือนเดิมยังสงสัยตรงไหนคุยข้างล่างได้เดี๋ยวคุณพ่อตามไปตอบให้นะฮะ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ